ไอ้เจ้าเด็กอมมือ เจ้ากล้ามากที่กล้าบุกเข้ามาในคลังสมบัติของสำนักพวกเรา เจ้ามาร่นหาที่ตายชัดๆนี่มันจอมยุทธระดับไร้ตัวตน พวกเขากำลังไล่ล่าพวกเราอยู่ หัวหน้าตระกูลหลัว พวกเราคือลูกศิษย์ของท่านอาจารย์โจ เขาส่งพวกเรามาช่วยเหลือท่าน พวกเราจะทำตามคำสั่งทุกอย่างที่ท่านบอก นี่พวกเจ้าเป็นลูกศิษย์ของพี่ชายโจจริงๆเหรอ นี่เขามีลูกศิษย์จริงๆเหรอ ปกติเวลาเขาถูกใครขอเป็นลูกศิษย์เขาจะปฏิเสธตลอด แม้แต่ท่านผู้อาวุโสยานเองก็ได้รับแค่การสอนวิชาเท่านั้น เขาไม่เคยถูกรับเป็นลูกศิษย์เลย ฮะ อย่างนี้นี่เอง ข้าไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพี่ชายโจนั้นถึงเลือกพวกเจ้าทั้งสองคนให้มาที่นี่ ทั้งที่มีลูกศิษย์ของสำนักมารชั่วร้ายตั้งมากมายนับพันคน พวกเจ้าเป็นฝ่ายเดียวกับพวกเรา งั้นพวกเจ้าจงพาพวกเขาทั้งหมดไปโจมตีคลังสมบัติซะเถอะ แต่เดี๋ยวนะ นี่ท่านกำลังทำอะไรเหรอ ถ้าเกิดว่าพวกเราไปโจมตีคลังสมบัติแล้วล่ะก็ แล้วท่านล่ะจะทำยังไง ข้าก็จะไปหยุดพวกจอมยุทธระดับไร้ตัวตนที่กำลังตามล่าพวกเราอยู่นี่ไง แล้วก็ทวงเวลาให้กับพวกเจ้า ว่าไงนะ แบบนี้มันเท่ากับว่าเจ้ารนหาที่ตายไม่ใช่หรือไง พวกเขาอ่ะเป็นจอมยุทธระดับไร้ตัวตนนะ ไม่ว่าเจ้าจะมีคนมากแค่ไหนก็ตาม พวกเจ้าก็จะพ่ายแพ้แล้วก็ตายไปทั้งหมดทุกคนเลย แล้วยังไงล่ะ ข้าเป็นทหารทั้งตัวแล้วก็หัวใจ และทหารนั้นไม่กลัวความตายในสนามรบหรอกนะ แต่ว่าแบบนี้แล้วพวกเราจะสามารถทำเป้าหมายของพวกเราให้บรรลุได้ หา ท่านอาจารย์ส่งพวกเรามาที่นี่เพื่อให้ทำตามคำสั่งของท่าน ที่นี่ท่านถือว่าเป็นผู้บัญชาการนะ และพวกเราจะปล่อยให้ท่านมีอันตรายได้ยังไงกัน ข้าจะไปเอง เหล่าลูกศิษย์แห่งสำนักมารชั่วร้ายจงฟังข้า ในเมื่อพวกเจ้าเป็นลูกศิษย์ของพี่ชายโจ ด้วยการที่ตระกูลหลัวอยู่ที่นี่ ข้าจะปล่อยให้เจ้าเผชิญหน้ากับอันตรายได้ยังไงกัน และอีกอย่างหนึ่งพี่ชายโจบอกข้าไว้ว่า ในสงครามครั้งนี้พวกเจ้าจะต้องปลอดภัย และในภายหลังเขาจะมีเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ให้กับเจ้า แต่ว่าท่าน นี่เป็นวิถีแห่งตระกูลหลัวที่ถูกสั่งสอนมาจากรุ่นสู่รุ่นในเรื่องของคุณธรรมและก็ความจงรักภักดี และในฐานะที่ข้าเป็นหัวหน้าตระกูลข้ายิ่งต้องเป็นแบบอย่าง พี่ชายโจนั้นทำเพื่อพวกเรามามากแล้ว เพราะงั้นข้าจะไม่ปล่อยให้ลูกศิษย์ของเขาต้องมีอันตรายหรอก และยิ่งไปกว่านั้น เจ้าบอกเองว่าอาจารย์ของเจ้าบอกเจ้าให้เชื่อฟังคำสั่งของข้า งั้นนี่ก็คือคำสั่งของข้ากองทัพพยัคฆ์เหินหาวมากับข้า โฟกัสการรับรู้ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเจ้าซะ และตั้งรูปขบวนป้องกันการฝ่าทะลวง ข้าไม่แปลกใจเลยว่าทำไมอาจารย์ถึงอยากจะกลับไป ตระกูลนี้เป็นห่วงเป็นใยเขามาก และสำหรับชีวิตของพวกเราลูกศิษย์ธรรมดาธรรมดาของท่านอาจารย์ หัวหน้าตระกูลคนนี้ยินดีจะแลกชีวิตของเขาเพื่อพวกเรา นี่มันเป็นความงี่เง่า ความบ้าคลั่ง หรือว่าจะเป็นคุณธรรมที่แท้จริงอย่างนั้นหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าข้าไม่เคยคิดเลยว่าบ้านของผู้ฝึกวิชาสายมารอย่างอาจารย์นั้น จะเป็นตระกูลที่มีคุณธรรมมากที่สุด แต่ว่าตระกูลที่เที่ยงธรรมนี้ไม่น่ารังเกียจหรือว่าน่าขยะแขยงเหมือนสำนักที่เที่ยงธรรมบางสำนักที่ชอบตีสองหน้าหรอกนะ เย่เอ๋อพวกเราไปกันเถอะ เท่จัง กุยกัง เจ้าอะทำตามคำสั่งของหัวหน้าตระกูลหลัวซะ ข้ามีเรื่องอื่นที่ต้องทำ ฮะเดี๋ยวก่อน ทำไมแต่ละคนถึงดื้อรั้นทำตามแต่ใจตัวเองแบบนี้ ช่างมันเถอะ อันดับแรกเราต้องทำภารกิจที่ท่านอาจารย์มอบให้ให้สำเร็จลุล่วงซะก่อน เหล่าลูกศิษย์แห่งสำนักมารชั่วร้ายตามข้ามา พวกเราจะไปทำลายคลังสมบัติของพวกเขา เพื่อไม่ทำให้การเสียสละของหัวหน้าตระกูลหลัวนั้นต้องสูญเปล่า เย้ ไปเลย พวกเราประจันบาน เจ้าพวกโง่เง่า เป็นแค่จอมยุทธระดับแตกฉาน และก็จอมยุทธระดับแก่นสวรรค์ แต่กล้ามาขวางทางพวกเราอย่างนั้นเหรอ ร่างวิญญาณ ธนูทลายสวรรค์ โฟกัสพลังการรับรู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดของพวกเราไว้ที่ด้านหน้าของพวกเรา อย่างไรแล้วพวกเราก็มีกองทัพ100,000 คนเลยนะ รับทราบครับ พลังการรับรู้ศักดิ์สิทธิ์ของจอมยุทธระดับขั้นแตกฉานแบบนี้มันจะไปทำอะไรได้ มันไม่ใช่คู่มือของจอมยุทธระดับแตกฉานที่มีการสร้างร่างวิญญาณที่เข้มแข็งขึ้นมาหรอกนะ ปริมาณนั้นไม่สามารถเอาชนะคุณภาพได้ กลุ่มพวกหนูโสโครกพวกนี้กำลังล้นหาที่ตายเพราะงั้นก็จงตายไปซะเถอะ ฮะ เฮ้ย ตายข้าจะต้องตายอยู่ที่นี่ พวกเจ้าก็ต้องยื้อพวกเขาไว้ จงสู้จนกว่าพวกเราทุกคนจะหมดลมหายใจ รับทราบครับ ใครจะไปคิดกันล่ะว่าจะมีคนแบบนี้อยู่บนโลกใบนี้ด้วย เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความเป็นความตาย เขาไม่เพียงแต่ไม่ห่วงชีวิตของตัวเองเท่านั้น แต่ว่ายังหาวิธีที่จะทำให้ทำภารกิจได้สำเร็จลุล่วง โชคดีนักที่ระดับวรยุทธ์ของพวกเขานั้นมันต่ำเตี้ยเรียดิน ถ้าเกิดว่าพวกเขายิ่งเติบโตแข็งแกร่งไปมากกว่านี้แล้วล่ะก็ มันจะยิ่งน่ากลัวขนาดไหนกันนะ ข้าจะปล่อยให้พวกเจ้าทุกคนมีชีวิตรอดไปไม่ได้